เศษหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เกมรักศักดิ์ศรีบุตรียุคเล่มหกแรงเอเมลที่มารดาโดนโจรร้ายสังหารจึงเริ่มฝึกดาบด้วยความโกรธแค้นเธอจึงเลือกที่จะจับดาบเพื่อล้างแค้นเธอที่ฝึกฝนอย่างหนักจนกระทั่งสามารถต่อสู้ได้เหนือกว่าอัศวินทั้งหลายแต่สิ่งที่รอคอยเธออยู่กับมีมากกว่านั้น เนื้อเรื่องในเล่มนี้หลักๆเป็นการเล่าถึงเรื่องราวของแม่นางเอกตั้งแต่สมัยวัยเด็กจนกระทั่งถึงวัยรุ่นที่ต้องละทิ้งเส้นทางของคุณหนูตระกูลขุนนางสู่การจับดาบเพื่อการล้างแค้นให้กับมารดาที่เสียชีวิตเป็นเรื่องราวในวัยเยาว์ของหญิงสาวผู้ได้รับขนานนามว่าบุปผาแห่งวังหลวง มีการกล่าวถึงการพบเจอกันครั้งแรกกับพ่อของนางเอก มีการแฝงถึงเรื่องราวการใช้ชีวิตที่ต้องขบคิดความลังเล สับสนของเด็กสาวที่มีต่ออนาคตท่ามกลางสายตาที่เป็นห่วงของคนรอบข้าง จึงมีทั้งความสนุกและแสดงถึงแง่มุมหลายอย่างให้เห็น ถึงความรักความผูกพันของตัวละคร มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป ไอริส นางเอกที่มีปัญหากลุ้มใจเรื่องของลูเช่ ลูกสาว เรื่องที่ชอบเรียนดาบและไม่เรียนมารยาทสำหรับสตรีจึงได้มาปรึกษากับเมลิส เมล แม่นางเอก เมลจึงเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของเธอให้บุตรสาวฟัง จากการตายของเมลิลดา แม่ของเมล ที่โดนโจรร้ายสังหารจึงทำให้เกิดความโกรธแค้นขึ้นในใจของเมล เธอที่รู้สึกอ่อนแอและไร้พลังจึงเลือกที่จะละทิ้งซึ่งเส้นทางของเด็กสาว จับดาบฝึกฝนเพื่อต้องการล้างแค้นให้กับมารดาของตนเอง เมลจึงขอให้เกเซล พ่อของเมล ที่เป็นแม่ทัพใหญ่ช่วยฝึกดาบให้กับเธอ เมลที่ต้องเผชิญกับการฝึกฝนที่โหดไม่ผิดกับเด็กผู้ชาย ในตอนแรกเธอทนไม่ไหวถึงกับไม่สามารถทานอาหารได้จนอ้วกออกมา แต่สุดท้ายด้วยความมุ่งมั่นของเธอกลับทำให้เธอสามารถเอาชนะและเริ่มรู้สึกว่าการฝึกฝนมันเบาไป จึงเริ่มเพิ่มการฝึกตามแบบของตน ในช่วงแรกเมลจะได้พาพี่ชายเป็นผู้ฝึกซ้อมให้แต่ด้วยพรสวรรค์ของเธอที่มากกว่าอีกฝ่ายจึงทำให้ไล่ตามทันจนสุดท้ายสามารถแซงหน้าได้ เกเซลจึงต้องกลายมาเป็นคนที่ฝึกดาบกับเธอแทนในช่วงแรกเมลจะไม่สามารถทำอะไรเกเซลที่ออมมือให้กับเธอได้เลย แต่ด้วยพรสวรรค์ของเธอที่สังเกตและมักจะคิดถึงจุดอ่อนของตนเองจึงทำให้ฝีมือของเธอค่อยๆพัฒนาขึ้นไป จนเกเซลต้องเริ่มค่อยๆเอาจริงขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเกเซลที่เริ่มมั่นใจในฝีมือของเมลจึงให้เธอปิดบังฐานะเข้าฝึกร่วมกับกองอัศวินของแอนเดอร์สันที่เก่งกาจ แรกๆก็พากันทำเอาอัศวินทั้งหลายต้องตกใจที่มีเด็กสาวอายุไม่ถึงสิบปีเข้ามาฝึกกับพวกตนแต่สุดท้ายด้วยความสามารถและฝีมือของเมลที่ค่อยๆเหนือกว่าทุกคน จึงทำให้ทุกคนยอมรับฝีมือของเธอได้ แต่กลับสร้างยังความหนักใจให้กับครอย หัวหน้าหน่วยอัศวินของแอนเดอร์สัน มือขวาของเกเซล ถึงฝีมือดาบและจิตสังหารของเมลเขาจึงได้พูดคุยกับเกเซลถึงเส้นทางในอนาคตของเมลที่เหมือนกับคมดาบเกเซลจึงตอบว่าในตอนแรกเขาต้องการให้เธอฝึกหนักเพื่อถอดใจ แต่พอยิ่งได้เห็นถึงพรสวรรค์ของเมลก็ยิ่งอยากเห็นถึงปลายทางที่คมดาบนั้นไปถึง ส่วนในอนาคตใครที่จะสามารถควบคุมดาบเล่มนี้ได้อาจต้องรอให้เมลแต่งงานเท่านั้น ต่อมาเกเซลที่ยอมรับในฝีมือของเมลในฐานะอัศวินจึงได้มอบดาบให้กับเธอ และถามว่าเธอจะคู่ควรกับดาบเล่มนี้หรือไม่ เมลจึงตอบไปว่าเธอที่จับดาบเพื่อล้างแค้นสาบานจะฟันและรับผิดชอบต่อสิ่งที่กระทำโดยไม่ทำให้ความภูมิใจต้องแปดเปื้อน ต่อมาองค์ราชินีได้จัดงานเลี้ยงน้ำชาและต้องการเชิญเมลิสไปร่วมงานเลี้ยง เมลจึงต้องเดินทางไปยังเมืองหลวง แต่ในระหว่างทางกลับมีกลุ่มโจรป่าบุกเข้ามาทำร้าย ในขณะที่ทหารคุ้มกันกับไม่สามารถรับมือได้ เมลที่พุ่งออกไปจากรถม้าได้ทำการต่อสู้และฆ่าฟันเหล่าโจรจนสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย ทำให้ทุกคนต่างเล่าลือกันว่าเธอคือเงาของบุตรสาวดยุคที่เกเซลฝึกฝนเธอขึ้นมาเพื่อปกป้องเมลิสบุตรสาวของตน เธอจึงเข้าร่วมฝึกฝนที่กองภาคีอัศวินของวังหลวงในฐานะเมลที่เป็นองครักษ์ของเมลิส ทางด้านเกเซลได้รับการชักชวนจากโรเมล มหาเสนาบดีแห่งอาณาจักรแทสเมเนีย ให้เข้าเป็นพวกเพื่อช่วยเหลือเขาเปลี่ยนแปลงยังอาณาจักรนี้และรับมือกับอาณาจักรโทไวที่อาจจะรุกรานได้ทุกเมื่อ ซึ่งพอทั้งสองได้ร่วมมือกันโรเมลก็มักมาปรากฏตัวที่บ้านของเมลบ่อยๆในฐานะคนเสเพลแต่กลับมีสติปัญญา และกลยุทธ์การวางแผนที่ฉลาดหลักแหลม เขาถึงกับคอยชี้แนะยังพรรคที่ในยามนี้เริ่มสนใจเรื่องการเมืองการปกครอง การวางแผนและกลยุทธ์แทนการฝึกดาบ ส่วนทางด้านของเมลในภาคีอัศวินของเมืองหลวงในยามที่จับคู่ประลองเธอมักจะพ่ายแพ้ให้กับทุกคนบ่อยๆก่อนที่เธอจะจับคู่ประลองกับดอนาตี้ อีกฝ่ายเอาชนะเมลได้ก็พูดจาถากถางเธอ สร้างความเจ็บใจให้กับเมลจนเมลแอบไปที่หอคอยทหารแห่งหนึ่ง เพื่อแอบร้องไห้อยู่เงียบๆคนเดียว แต่ที่นั่นเธอได้พบกับหลุยเด็กหนุ่มที่อายุมากกว่าเธอเล็กน้อย เขาได้ปลอบใจเธอหลุยจึงพูดให้กำลังใจว่าอย่าสนใจถึงคำพูดของดอนาตี้ เพราะมันไม่มีค่าแก่การใส่ใจ อีกฝ่ายแค่พูดเพราะอิจฉาเธอที่สามารถได้ฝึกดาบกับพ่อและสามารถเข้ากองอัศวินแอนเดอร์สันได้อย่างง่ายดายเท่านั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเป็นจริงที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ วันต่อมาในขณะที่เมลกำลังฝึกดาบ เกเซลได้ปรากฏตัวออกมาฝึกซ้อมดาบกับเมล เพราะสังเกตได้ถึงคมดาบของเธอที่ทื่อลง และมักจะชะงักดาบทุกครั้งที่จะฟาดฟันศัตรูหลังจากที่เธอเคยฆ่าคนมาแล้ว พวกโจร เขาที่สั่งสอนเธอถึงความมุ่งมั่นของเธอมีเพียงแค่นี้เองหรือ จึงทำให้เมลคิดถึงสาเหตุที่เธอฝึกดาบและกลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง จนสามารถฉวยจังหวะนั้นโจมตีถึงคอของเกเซลได้ เมลที่มีความมั่นใจและความมุ่งมั่นจึงกลับไปฝึกฝนดาบอีกครั้งกับกองอัศวินแอนเดอร์สันเหมือนเช่นเดิม สร้างความยินดีให้กับทุกคน หลังจากนั้นเมลมักไปที่หอคอยบ่อยๆ เพื่อพบกับหลุยทำให้เริ่มสนิทกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ หลุยได้ถามเธอถึงอนาคตถึงสิ่งที่เธออยากทำนอกจากการล้างแค้น เมลกลับไม่สามารถตอบอะไรออกไปได้ วันหนึ่งพอเธอกลับไปพบพาร์คจึงอดถามเขาไม่ได้ว่าเขาลืมความแค้นจากการสูญเสียแม่ไปแล้วหรือ แต่พาร์คกลับตอบว่าเขาไม่มีทางลืมความแค้นไปหรอก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในยามนี้เมลยังอยู่เบื้องหน้าเขาต่างหาก สร้างยังความโศกเศร้าให้กับเมล เพราะเธอเอาแต่คิดถึงแต่ตนเองในขณะที่พ่อและพี่ชายกลับเห็นถึงความสุขของเธอเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ต่อมาเมื่อมีข่าวว่าเกเซลสามารถสังหารกลุ่มโจรที่ฆ่าเมลิลดา ยิ่งทำให้เมลที่เหมือนสูญเสียความหวังในชีวิตไป ถึงกับเลิกฝึกดาบวันๆเอาแต่จ้องมองไปยังลานฝึกดาบอย่างเลื่อนลอยเธอที่ไม่มีอะไรทำจึงออกไปฝึกดาบกับทุกคนอีกครั้งแต่ก็ไม่มีกะจิตใจจะฝึกเมลไปที่หอคอยกลับไม่พบหลุยเพียงแต่เจอจดหมายที่เขาทิ้งไว้ให้ ถ้าสูญเสียเป้าหมายไปก็หาเป้าหมายใหม่ เธอยังมีเวลาอีกเยอะค่อยๆอยู่ไป ไม่ต้องรีบร้อน ส่วนหลุยในช่วงนี้มักจะต้องรับผิดชอบงานหนักแทนโรเมล พ่อ ที่มักโยนงานให้เขาเพื่อฝึกฝนเขาที่จะเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไปในอนาคต ในบางครั้งจึงไม่มีเวลาว่างออกไปทำอะไรหรือแม้กระทั่งไปหายังเมลที่หอคอย เขาที่คาดเดาได้ว่าเธออาจจะสูญเสียเป้าหมายไปจากการที่เกเซลได้สังหารโจรไปก็ตาม เขาทำได้แต่เพียงแอบเอาจดหมายไปวางไว้ให้กับเธอเท่านั้นเพื่อเป็นการปลอบใจ จนกระทั่งเมลได้พบกับเกเซลและถามเขาว่า ทำไมต้องจับดาบเพื่อปกป้องยังทุกคน ทั้งๆที่คนสังหารมารดาเธอคือคนในอาณาจักรนี้ เกเซลที่ตบหน้าของเมลกลับตอบออกมาว่า เขาปกป้องทุกคนเพราะไม่อยากให้ใครต้องมาเจ็บปวดเหมือนกับเขา เพราะมีคนมากมายที่นอกจากจะไม่มีความผิดและไม่มีกำลังพอที่จะปกป้องตนเอง เขาจึงต้องช่วยเหลือ จึงทำให้เมลเข้าใจและเริ่มรับทราบแล้วว่า เธอจะจับดาบเพื่อปกป้องยังความสุขของคนรู้จักปกป้องให้ทุกคนไม่ต้องโศกเศร้าเหมือนกับเธออีก เวลาผ่านไปเมลแอบเข้าไปในเมืองได้ไปช่วยยังบุตรสาวขุนนางคนหนึ่งที่กำลังโดนอันธพาลก่อนที่จะพาเธอไปส่งยังกองอัศวิน ต่อมาได้เป็นพี่สะใภ้เธอ เมลได้พบกับเกเซลที่มาตามหาบุตรสาวขุนนางที่หายตัวไปจึงโดนเกเซลจับได้ว่าแอบเข้ามาในเมืองจึงลงโทษให้ฝึกหนักเพื่อที่จะได้ไม่มีเวลาว่างแอบเข้าไปในเมืองอีก ฝีมือดาบของเมลพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนเธอสามารถสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและลมหายใจของอีกฝ่ายจนทำให้เธอสามารถเอาชนะทุกคนในกองทัพอัศวินได้อย่างง่ายดาย คนในกองทัพส่วนมากมักจะมองเห็นว่าเธอเป็นลูกผู้ชายยิ่งกว่าลูกผู้ชายเสียอีก มีเพียงในยามที่เธอไปพบกับหลุยที่หอคอยเท่านั้นที่เขามักจะมองเธอไม่แตกต่างจากผู้หญิงคนหนึ่ง เขาที่มักจะเอาของกินอร่อยๆมาให้และสัญญาในอนาคตจะพาไปเดินเที่ยวด้วยกันในเมือง จึงทำให้เมลเริ่มรู้สึกดีกับเขาขึ้นเรื่อยๆ ในระหว่างเดินเที่ยวในเมืองเมลเห็นถึงที่ติดผมอันนึงเกิดความรู้สึกชอบแต่ไม่กล้าคิดที่จะซื้อ หลุยที่สังเกตเห็นจึงซื้อแล้วมอบให้กับเธอ สร้างยังความรู้สึกประหลาดประหลาดให้กับเมลเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาถึงเวลาที่พาร์คจะต้องเข้าเรียนที่โรงเรียนในเมืองหลวงแล้ว แต่ก่อนถึงเวลาเขากลับต้องการเดินทางกลับไปยังดินแดนของตระกูลแอนเดอร์สันก่อนเพื่อจัดการปัญหาบางอย่าง เมลที่รู้สึกเป็นกังวลถึงความปลอดภัยของพี่ชายจึงแอบหนีตามไปด้วยอย่างลับๆการเดินทางแทบจะไม่มีปัญหาอะไรจนถึงใกล้เขตแดนของตระกูลแอนเดอร์สันกลับปรากฏยังกลุ่มโจรร้ายออกมาหมายจะสังหารยังพาร์คทำเอาอัศวินองครักษ์ถึงกับตั้งตัวไม่ติด เมลที่เห็นเช่นนั้นจึงออกไปช่วยเหลือยังพี่ชายของตนเอง เธอที่สังหารโจรคนแรกได้จึงได้นำทัพอัศวินทั้งหมดมุ่งหน้าเข้าต่อสู้กับโจรที่เหลือจนสามารถได้รับชัยชนะได้อย่างง่ายดายเมื่อเกเซลตามมาและทราบเรื่องจากครอย ครอยถึงกับบอกว่าเวลาที่เขาทำตามคำสั่งของเมลรู้สึกแตกต่างจากเกเซล เพราะยามเมื่อติดตามยังแผ่นหลังของเกเซลรู้สึกเหมือนแสงสว่างแห่งประภาคารที่คอยส่องนำทาง แต่เมื่อติดตามยังเมลกลับรู้สึกเร่าร้อนเหมือนเปลวไฟแห่งอเวจีที่จะเผาผลาญทุกสิ่ง เมลที่มักติดตามยังครอยและเหล่าอัศวินไปดื่มกินหลังฝึกซ้อมเป็นประจำทำให้สนิทกับมาดามแคลยูและสาวๆในบาร์ของเธอ เมลถึงกับถามพวกเธอถึงวิธีที่ทำให้สวยขึ้น เหล่าสาวๆทั้งหลายต่างยิ้มอย่างรู้ทันพลางตอบว่า เมลจะค่อยๆสวยขึ้นอย่างแน่นอน เพราะความรักจะทำให้หญิงสาวสวยขึ้นเอง ทำเอาเมลเริ่มรับรู้ถึงความรู้สึกที่มีต่อหลุยแล้ว ต่อมาที่เมืองหลวงมีคดีบุตรสาวขุนนางมากมายโดนคนร้ายจับตัวไป ทางกองทัพจึงขอให้เมลช่วยเหลือ เธอจึงแกล้งปลอมตัวเป็นบุตรสาวของเกเซล แกล้งปลอมเป็นตัวเอง แล้วโดนคนร้ายจับตัวไปก่อนที่เมลจะพบยังบุตรสาวขุนนางมากมายที่โดนจับตัว เธออาศัยยังดาบที่แอบซ่อนไว้ทำการต่อสู้ เพื่อปกป้องยังเหล่าบุตรสาวขุนนางก่อนที่กองทัพอัศวินจะมาช่วยเหลือได้เป็นผลสำเร็จ ต่อมาเมลได้ประลองกับภาคีอัศวินอีกครั้งหนึ่งคู่ต่อสู้ของเธอคือดอนาตี้ ซึ่งในครั้งนี้เมลสามารถเอาชนะดอนาตี้ได้อย่างง่ายดาย ดอนาตี้ที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ได้เข้ามาต่อว่ายังเมลที่ทำให้เกียรติยศของเขาต้องแปดเปื้อน และทำให้เมลได้รับทราบถึงความเป็นจริงที่โหดร้ายว่าผู้หญิงไม่สามารถเข้ากองทัพได้ สร้างยังความเสียใจให้กับเธอเป็นอย่างยิ่ง เมลที่เศร้าสร้อยไปร้องไห้อยู่ที่หอคอยก็ได้พบกับหลุยอีกครั้งหนึ่ง เขาได้ปลอบโยนเธออีกครั้งให้เธอคงคิดถึงเป้าหมายที่แท้จริงว่า กองทัพคือเป้าหมายหรือวิธีการ ทั้งยังบอกอีกว่า ถึงตอนนี้จะไม่มีอัศวินที่เป็นผู้หญิงแต่ต่อไปอาจจะมีก็ได้ ทางด้านของเกเซลก็ได้ทราบอย่างความเป็นจริงที่โหดร้ายถึงคนที่อยู่เบื้องหลังของกลุ่มโจรที่สังหารเมลิลดาและพยายามสังหารพาร์คจากโรเมลคือน้องชายของเกเซลที่กำลังวางแผนก่อกบฏอยู่ ตัดกลับมาปัจจุบันมาว ภรรยาของพาร์คที่ในอดีตเคยเป็นหญิงสาวที่เมลเคยช่วยไว้ได้มาหา จึงทำให้ไอริสขอตัวออกมาเพื่อไปหายังลูเช่บุตรสาวของเธอ